อาหารจานเด็ด by ตี๋น้อย จัดให้ ประจำวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอสปันญ่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบาร์เซโลนา ภาพรวม เอสปันญ่อล เอสปันญ่อลมักยกระดับการเล่นได้ดีทุกครั้งเมื่อเจอกับบาร์ซ่า เกมในบ้านถือว่าเป็นจุดแข็งสำคัญ เน้นเกมรับที่รัดกุม วางแท็กติกเน้นรอสวนกลับเร็ว และเล่นลูกหนักเพื่อทำลายจังหวะของคู่แข่ง อย่างไรก็ตาม คุณภาพผู้เล่นโดยรวมยังเป็นรอง โดยเฉพาะแดนกลาง หากโดนครองบอลกดดันต่อเนื่อง มีโอกาสเสียประตูสูง ภาพรวม บาร์เซโลนา บาร์เซโลนายังคงเป็นทีมที่เน้นการครองบอล เดินเกมจากแดนกลาง และโจมตีด้วยความเร็วของแนวรุกดาวรุ่งผสมประสบการณ์ เกมนี้แม้จะเป็นเกมเยือน แต่คุณภาพทีมและมาตรฐานยังดูเหนือกว่า สิ่งที่ต้องระวังคือแรงกดดันจากแฟนบอลเจ้าถิ่น และจังหวะปะทะหนัก ๆ ที่อาจทำให้เกมขาดความไหลลื่น รูปเกมที่คาดไว้ บาร์เซโลนาจะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุก ครองบอลมากกว่า ขณะที่เอสปันญ่อลจะตั้งรับลึกและรอจังหวะสวนกลับ เกมมีโอกาสปะทะกันหนักดุดันและมีใบเหลืองให้เห็นหลายครั้ง หากบาร์ซ่ายิงประตูแรกได้เร็ว เกมจะเปิดมากขึ้นทันที แม้จะเป็นเกมดาร์บี้ที่ไม่เคยง่าย แต่ด้วยคุณภาพเกมรุกและการคุมจังหวะที่เหนือกว่า ยังมองว่าบาร์เซโลนามีโอกาสบุกเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จ ฟันธงสกอร์ เอสปันญ่อลแพ้บาร์เซโลนา ศูนย์ต่อ สอง